แต่เช้าเพื่อมาทานไก่ตุ๋นโสมร้านประจำที่มาทุกครั้งเมื่อมาเกาหลีเลยค่ะไปสถานีรถไฟก็ทำสวยมาถึงแล้วค่ะเป็นร้านไก่ตุ๋นโสมชื่อดังที่เขาบอกว่าขนาดประธานาธิบดีก็ยังมาทานเลยแต่เช้ามาทีไรไม่เคยมีคิวเลย
ค่ะ มาถึง
feel แบบบ้านโบราณเนาะให้บรรยากาศความวัฒนธรรมอะไรใดๆชอบมากเลยค่ะมาแล้วจ้าไก่ตุ๋นโสมสั่งเป็นแบบธรรมดานะคะไม่ได้สั่งแบบไก่ดำเขาจะมาพร้อมเครื่องเคียงแบบนี้เลยเท้ากิมจิกระเทียมจ้าแล้วต้องรีบซดซุปร้อนๆก่อนนะคะไก่เขาให้มาเป็นตัวเลยนะคะแล้วก็ข้างในเนี่ยจะยัดข้าวไว้แบบแน่นมากเป่าไปทานแบบร้อนๆแบบนี้ดีสุดๆค่ะดูคือตุ๋นมาแบบเปื่อยมากกระดูกร่อนออกมาง่ายมากและอร่อยด้วยซุปเกาหลีแบบเนี้ยเขาจะมาแบบจืดๆเลยนะคะงั้นอาจจะต้องปรุงเพิ่มพริกไทยกันสักหน่อยค่ะเครื่องเคียงก็คือเติมได้นะคะทานคู่กันคือฟินเนี่ยค่ะใส่พริกไทยเยอะๆเลยนะคะทานไปปรุงไปค่ะแล้วก็ใส่เกลือด้วยกลมกล่อมเขาจะมีแปะกวยพุทราจีนในซุปแล้วนะคะอันนี้คือทีเด็ดเลยค่ะโสมจ้ามาเป็นต้นแบบนี้เลยเพราะว่ากินได้หมดทั้งต้นเลยนะคะแล้วมีประโยชน์ด้วยแต่ดูหน้าดิฉันสิกระเทียมยังเพลินกว่าเลยนะคะเนี่ยตบท้ายมือนี้ที่ร้านให้มานะคะจริงๆตอนแรกยังงงอยู่ว่ามันคือน้ำโสมหรือเปล่าแต่พอดื่มเข้าไปอ่ะดูหน้าดิฉันอีกรอบค่ะคือเหล้าชัวร์ทานกันได้เลยนะคะไม่ผิดหวังแน่นอนจ้าลองร้านมิชลินแต่นี่ว่าที่นี่อร่อยชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกันนะ
ค่ะ ค่ะ เลย มา ไป ค่ะ จริง นอกจาก ว่า ค่ะ กว่า